มาค่ะ วันนี้พาไปดูร้านสตรอเบอรี่ค่ะ ร้านทุกอย่าง 10 บาทจ้า คือทุกอย่างในร้านเนี้ยเขาจะขาย 10 บาทนะคะ เป็นหลัก และอีกอย่างอะทุกคนมันอยู่ในห้างด้วยอะดูดิ เดินเข้ามาก็เจออันนี้เลยจ้า ซื้อไปให้ลูกให้หลานก็คือน่าจะชอบมากเลยนะ จินตนาการบรรเจิดนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบรูปปั้นปูนโปสเตอร์นะคะ มีพู่กันมีสีให้นะ 10 บาทจ้า เข้ามาก็คือของละลานตามากเลยจ้า พวงกุญแจนะคะ มีเป็นร้อยแบบพันแบบนะคะ 10 บาทจ้า คือถ้ามาร้านเนี้ยนะ มาซื้อของใช้นะ ทุกคนคุ้มมาก แล้วก็สินค้าเบ็ดเตล็ดคือเยอะมากๆเลยค่ะในร้านนี้นะคะ และอีกอย่างเขาอยู่ในห้างเดินทางสะดวกสบายมากเลยจ้า อันนี้ก็จะมีเป็นพวกทิชชู่เปียกถุงเท้าค่ะ ก็มีนะคะ 10 บาท โอ้ยเลือกไม่ถูกค่ะละลานตามาก ใกล้จะถึงเทศกาลคริสต์มาสก็มีของคริสต์มาสด้วยนะคะ ตกแต่งเล็กๆน้อยๆ แว่นตาก็มีค่ะ 10 บาท เลือกซื้อไม่ถูกอะทุกคน คือมันเยอะมาก คือมันแบบว่าร้านมันใหญ่มากนะคะ เบนมาที่โฮมโปรกิ่งแก้วนะคะ ร้านสตรอเบอรี่คลับก็จะอยู่ชั้น 1ฝั่งลานจอดรถนะคะ ให้พิกัดเนาะ เนี่ยทุกคนดูดิ พวกแก้วน้ำหรือว่าของใช้นะคะ จานชามนะคะ ช้อนส้อมนะคะ ตะลงตะหลิวก็คือ 10 บาทจ้า แล้วใครมีน้องหมานะคะ ก็นี่ค่ะจานใส่อาหารก็คือน่ารักมากค่ะ น่ารักมาก 10 บาทนะคะ มีหลายสีมากเลยทุกคน คือถ่ายให้ดูว่าถ่ายไม่หมดหรอก เพราะว่าร้านมันใหญ่นะคะ แล้วก็คนมันเยอะเนาะ ก็คร่าวๆ แต่เบนมาถูกใจสิ่งนี้ค่ะ มันจะเป็นไอเบนเรียกไม่ถูกอะว่ามันชื่ออะไร แต่ว่าชอบเล่นมากเลยอะมันยืดๆดีอะ มันยืดๆหนึบๆหนึบๆยืดๆมากเลย อันนี้ก็ 10 บาทนะคะ โอ้ย ของเล่นเยอะมากเลย พาลูกๆนะคะ ไม่ต้องไปช้อปปิ้งซื้อของเล่นแพงค่ะ มาซื้ออย่างเงี้ยให้ลูก 10 บาท 10 บาท 100ก็คือซื้อได้ 10 แบบนะคะ สำหรับใครที่ชอบออมเงินสายออมนะคะ ก็มาได้เลยจ้า 10 บาท น้องหมูน่ารักมากเลย สีใสด้วย ถ้าเราหยอดเงินเข้าไปก็คือเห็นเงินที่เราหยอดเข้าไปด้วยนะคะ ก็น่ารักดีเนาะ เนี่ยค่ะ มีหลายแบบนะ 10 บาทเหมือนกันจ้า แล้วก็มีจะเป็นพวกเครื่องเขียนก็มีนะคะ ลิควิด ปากกาดินสอนะคะ ป้ายห้อยบัตรนะคะ แล้วก็เป็นป้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะหลิว โอ้ย เยอะอะทุกคนสารพันไม่ถูกหรอกค่ะ ของกินของใช้ ของกินไม่มี มีแต่ของใช้ อันนี้ก็ลูกโป่งนะคะ น่าจะซื้อไปให้ลูกเล่น ก็น่าจะสนุกดีนะทุกคน มีตั้งหลายลูกเนี่ยในหนึ่งแผง 10 บาทเหมือนกัน เดินรอบๆไป บางอย่างก็ 20 บาทนะทุกคน แต่ว่าส่วนใหญ่ในร้านนี้ก็คือ 10 บาทนะคะ มันมีแต่ของแบบน่าซื้อน่ารักมากเลยอะทุกคน น่าเล่นมาก คือเราแบบโตแล้วนะ แต่เราก็ยังอยากเล่น เดินออกมาหน้าร้านเจอร้านทุกอย่าง 20 บาทอีกจ้า นะ ห้างนี้น่าเดินมากเลย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย